เราจะเดินทาง ไปสำรวจความเสียหายนะครับผมที่นาดาวอังคาร ปีนี้พะเยา อำเภอเชียงคำตำบลอ่างทองบ้านปางมดแดงน้ำท่วมนะครับผม วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส นะครับไม่มีเมฆ ครึ้มนะครับผม นี่ท้องฟ้าแจ่มใส นู่นนะ เดินมาจากตรงนู้นตรงท่อนู้น ถ้าเป็นถนนลาดยางนะครับผม ลาดยางสี่เลน ตัดใหม่ จาก กิ่วแก้วไปเชียงของนะครับ เส้นทางใหม่ จะเข้ามาสำรวจวันนี้สำรวจแล้วก็ถ่ายรูป นะครับพื้นที่ เกษตรของเราเองนะครับผม มีนาดาวอังคารกับนาดาวพระศุกร์นะครับผม นาดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ นาดาวอังคารอยู่ตรงนู้น ต้องเดินไปประมาณอีกสองกิโลนะครับ เนี่ยถนนสัญจรนะพี่น้องนะ ถนนสัญจรเป็นสภาพแบบนี้ ลึกบ้างตื้นบ้าง อย่างลึกก็หัวเข่า ตื้นก็หน้าแข้ง ดูข้าวของเพื่อนบ้านนะครับผม เหลือ หนมแหยมนะครับผมข้างล่างเน่าแล้วใบเน่านะครับผมมีกลิ่นเน่าเหม็น นะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับผม นี่ลึกน้ำลึก อันนี้ตื้น เดินตามถนนไปครับ ไอ้ที่ เขียวๆนี่นะครับผมนี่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  ดูชัดๆแล้วมันต้นหญ้านะครับผมไม่ใช่ต้นข้าว ต้นข้าวคือเปื่อยๆอยู่ในน้ำนะ เนี่ยมองไปเขียวๆเนี่ยออกแดงๆนะครับผมลำแดงๆคือต้น หญ้านะครับผม ต้นข้าว เรียบร้อย อันนี้ของเพื่อนบ้านนะ ไม่ใช่ของเรานะครับ เพื่อนบ้าน อันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดี หลังจากน้ำท่วมนะครับผมน้ำฝนน้ำท่วมฝนตกชุก น้ำรอการระบาย แล้วน้ำลดลงเรื่อยๆนะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับผม แต่ก็มีฝนเติมมาเรื่อยๆนะครับทางจังหวัดพะเยาก็ น้ำเต็มเต็มคว้าน ต้องปล่อยระบายลงมานะครับ ก็จะได้รับผลกระทบ อย่างทั่วหน้านะครับ นี่อันนี้คือต้นหญ้านะครับนี่ไม่ใช่ต้นข้าว เออนี่จะลำแดงๆลำออกแดงๆ ที่มองไปมีแต่ต้นหญ้านะ เออ เออ ถ้าถึงถึงแปลงแรกเนี่ยจะเป็นนาดาวพระศุกร์นะครับเดี๋ยวพาชมนาดาวพระศุกร์ เดี๋ยวขอเดินก่อนนะครับผมขอเดินก่อน นะครับก็เดินทางมาพอสมควรแต่ก็ยังไม่ถึง นะครับผมนี่แปลงข้างๆนี้นี่นะครับ ข้าวอยู่ใต้น้ำนะครับผมแต่ว่าไอ้ที่โผล่ขึ้นมานี่คือหญ้านะครับ ไม่ใช่ว่าข้าวเหลือนะ ไม่ใช่ว่าข้าวยังมีอยู่นะครับข้าวอยู่ข้างล่างนี่ นี่เป็นใบสนิมนี่ ลอยละล่องอยู่ รอน้ำลด นะครับผม รอน้ำลดลดเมื่อไหร่ก็ จะรู้ผล แต่เบื้องต้นก็แจ้งน้ำท่วมไปแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ของเพื่อนบ้าน นะครับผม เพื่อนบ้านไปแล้ว นานหนึ่งเดือนแทบจะไม่เหลือนะครับผมก็เน่า แช่นานก็เน่านะครับผม แช่นานแช่ เพราะว่าอะไรล่ะแช่นานแช่ เยอะ ถ้ามันลดลงเร็วก็ดีไม่ลดลงช้าก็ เสียหาย อ่าใกล้ถึงนาดาวพระศุกร์แล้วนะครับผม นาแปลงนี้เราตั้งชื่อให้ ตั้งชื่อแปลงเนาะ ว่านาดาวพระศุกร์ นะครับเพราะติด ถนนสัญจร ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ถึงเลย นะครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ถึง ส่วนนาดาวอังคาร ต้องเดินไปอีกนะครับผมต้องเดิน ใช้เวลานานนะครับผม ก็ ประมาณเกือบกิโลนะกิโลกว่านั่นนะครับเกือบสองกิโล นะครับ นู่นครับปลายนิ้วมือผมนู่น นาดาวอังคาร นี่นาดาวพระศุกร์ครับผม นาดาวพระศุกร์คือนาแปลงนี้นะครับ <laughs> ใบข้าวเน่าหมดแล้วนะครับผม มีข้าวย้อมแย้ม ย้อมแย้ม อ่ามีข้าวย้อมแย้มนะครับผมก็ต้องรอ น้ำลึกนี่ นี่ครับผมนาดาวพระศุกร์ ข้าวหนามากปีนี้ไม่ได้ซ่อมข้าวเลยนะครับผม เออเราไม่ได้ซ่อมข้าวเลยนี่ มันเป็นสภาพที่เห็นครับนี่เห็นไหม ฟางมันเน่าแล้ว ลำต้นข้าวก็ยังมีอยู่ปีนี้หญ้าน้อยนะครับผม มองไปเขียวๆนี่ก็มีหญ้า หญ้าร่วมกับข้าวนะครับแต่หญ้าน้อย นี่สภาพที่เห็น เอามาให้ดูชม ฟางข้าวที่มันเน่ามันเป็นอย่างนี้นี่ครับนี่ ปูกัดบ้างเน่าเน่าแล้วก็ขาด นะครับลำต้นขาดของเพื่อนบ้านก็ลอยมา มาทับของเราก็เน่าอีกนี่ครับผม ถ้าสักอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง ภายในอาทิตย์นี้นะครับผมน้ำลดเนี่ย นี่น้ำลดเห็นดินเนี่ย แปลงนี้มีลุ้นนะครับผม ลุ้นไปต่อแปลงนี้เจ็ดเจ็ดไร่นะครับผมอย่าไปดูเจ็ดไร่มีบิ้งเดียว บิ้งเดียวเจ็ดไร่ รถเกี่ยวนี่หวานเจี๊ยบเลย นะครับผมอันนี้นาดาวพระศุกร์นะครับผม นาดาวพระศุกร์ นาดาวพระศุกร์ข้าวสวยงามแต่นี่แหละ ใบข้าวเน่าสภาพที่เห็น นะครับผมใบข้าวแช่น้ำ อย่างก็ขอให้ลดเร็ววันนะครับผม ประเมินความเสียหายยังไม่ได้นะครับผมเบื้องต้นแจ้งเสียหายไปแล้ว นะครับผมข้างล่างไม่รู้นะข้างล่างไม่รู้ว่ามันเน่าหมดหรือยัง แต่ข้างบนมันยังเขียวๆอยู่ เขียวนิดเขียวหน่อย นะครับไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวแปลงถัดไป เดี๋ยวตามชมแปลงต่อไปครับผม